สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ชั่วโมงแห่งศาสตร์จากธรรมชาติ ที่จะช่วยให้คุณมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ ถูกต้องตามหลักของตี่ลี่ฮวงจุ้ยกับรายการตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ ดิฉันเตยอรัชมนรัตนวราหะ และอาจารย์ธนวันจิระเจริญเวชสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจารย์คะเตยสงสัยขึ้นมาอย่างหนึ่งค่ะว่า เรื่องตี่ลี่ฮวงจุ้ยอะค่ะ มันเป็นเรื่องที่มีทั้งภายในและภายนอกที่ส่งผลไม่ว่าจะเป็นทางด้านการงาน การเงิน แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั่นก็คือสุขภาพ
ครับ
แต่ที่เราเคยพูดกันเนี่ยเตยก็เห็นเป็นบ้านหลังคาแบบปกติ รูปบ้านแบบปกติที่เราเคยเห็นทั่วๆไป อันนี้ที่อาจารย์ได้วิเคราะห์ แต่ก็ยังมีบ้านอีกบางประเภทที่แบบแหวกแนวอะค่ะ พวกติสต์หรือศิลปินบางคนก็จะสร้างบ้านแบบที่แหวกไม่เหมือนคนอื่นอะอย่างเป็นรูปตัวยูอย่างเงี้ยอะแค่นี้ก็ถือว่าแปลกแล้วมีสระอยู่กลางบ้าน อย่างนี้ถือว่ามีผลยังไงต่อฮวงจุ้ยบ้างไหมคะอาจารย์
อือฮึ ถ้าเป็นตัวยูแล้วมีสระอยู่กลางบ้านก็ดีสิครับ
อ๋อดี
ตัวยูเป็นตัวรับลมเลยนะเป็นแอ่งรับลมแล้วข้างหน้าลมเป็นบ่อน้ำเหมือนกับปากอ่าวอะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วความอุดมสมบูรณ์อยู่ที่อ่าวตรงนั้นพอดีเลย
ค่ะ อันนี้ถือว่าดีแล้วมีรูปแบบไหนที่อาจารย์เคยไปดูก็ได้ค่ะ
อันนี้ก็ดี
แล้วถึงขั้นต้องให้สั่งรื้อเลยอย่างนี้ก็มี
มันไอเรื่องการสั่งรื้อเนี่ยมันมันอยู่ที่ว่าคือเขาจัดภายในไม่ถูกต้อง ลักษณะภายนอกเนี่ยคือเราไม่ค่อยสั่งรื้อหรอก
อ๋อ
เพราะว่าภายนอกคุณจะแต่งยังไงก็ตาม ขอให้ได้ตามหลักของเราที่เราต้องการหลังคา สามสิบห้า องศา
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญค่ะ
ใช่ เราต้องการหลังคา เราต้องการพื้นที่ข้างหน้า มีประตูที่เปิดเข้าที่ถูกต้อง
ค่ะ
ลักษณะของบ้านที่ถูกต้องก็คือต้องเป็นหน้าแคบ
ค่ะ
หลังกว้าง และลึกเนี่ยโอเค อย่างนั้นใจได้
ค่ะ
แต่ถ้าไปเจอบ้านอย่างส่วนมากที่ที่ที่เราเจอแล้วเรา
ค่ะ
ถ้าแก้ไขได้แก้ไข แต่ถ้าแก้ไขไม่ได้เราจะให้รื้อเนี่ยก็คือ
ค่ะ
หน้ากว้าง หน้ากว้างเลย
ค่ะหน้ากว้าง ค่ะ
หน้ากว้างเลย แล้วเข้าไปสั้นนิดเดียวเองอะเดินเข้ามาปะทะเลย
อะไรอย่างบางคนที่เขาซื้อเป็นห้องแถวติดกันสี่ห้อง เราจะเห็นได้ว่าคือหน้ากว้างอันเนี้ยแน่นอน แต่ว่าเข้าไปตื้น
ถ้าเป็นตึกแถวนี่มันลึกอยู่แล้วนะ มันจะไม่ตื้นมันมันจะลึกอยู่แล้วถึงให้คุณสี่ห้อง
อ๋อ ก็ลึกอยู่แล้วตามลักษณะ ค่ะ
แต่ลักษณะคือของของคุณสี่ห้องแล้วมันลึกเนี่ย มันยังพอให้ได้ มันจะมีจริงๆแล้วมันจะมีหลักการคำนวณอีก เออ
ใช้เป็นตัวเลขเข้ามาเลยเข้ามาช่วย
ใช่คราวนี้จะใช้เป็นตัวเลขเข้ามาว่า มันพอไหม
อ๋อ
มันพอดีกันไหม ตรงนั้น
ค่ะ
ตรงจุดนั้นเดี๋ยวเราไปพูดกันคราวหน้า แต่คือจริง
ดีแล้วค่ะอาจารย์
ๆแล้วก็คือ เพราะว่า แต่อยากให้คำนึงก่อนเลย อันดับแรกต้นๆเลยก็คือ ตัวบ้านคุณจะเป็นยังไงก็ตาม
ค่ะ
ภายนอกคนอย่างที่ผมเคยพูดว่า คุณจะเป็นคนอะไรก็ตาม คนไทย
ค่ะ
คนจีน คนอินเดีย คนอะไร คือคนจะสัญชาติอะไร
ค่ะ
ผมดำ ผมแดง ผมขาวอะไรก็ตาม
ค่ะ
ภายนอกคือไม่เหมือนกันถูกไหมครับ ก็เหมือนกับบ้านคุณจะแต่งเป็นทรงไทยทาวน์เฮาส์ตึกแถวทาวน์โฮมออฟฟิศหรืออะไรต่างๆนานาเรื่องของคุณถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือภายนอก ขอให้คุณมีหลังคา สามสิบห้า องศาให้ได้ มีประตูบานผลักเข้าให้ได้ สองตัวหลักๆที่คุณทำได้ ก่อน
อ๋อค่ะ
นี่คือตัวระหว่างสังคารคือสมองการพัฒนาสองประตูเชื่อมตรงนั้นที่เชื่อมเข้ามาภายในบ้านให้ได้ พอหลังจากนั้นถามว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกคนสัญชาติอะไรก็ตามแต่ภายในของมนุษย์ทุกคนเหมือนกันไหม
เหมือนกัน
ใช่
ใช่
ภายในทุกคนเหมือนกันหมดเลยตับไตไส้พุงปอดเปิดคุณวางตรงไหนมันเหมือนกันหมด
ค่ะ
เราถึงบอกว่าถ้าคุณสุขภาพดีคนทุกคนคนไหนสุขภาพดีทุกอย่างต้องเหมือนกัน
ค่ะ
ไม่ใช่ว่า หรือว่าเอ้ยคุณมีปอดสองข้างคนคนนี้มีปอดคนนึงมีปอดข้างเดียวหรือเปล่านั่นคือคนที่ตัดปอดไปข้างหนึ่งก็คือถือว่ายังอยู่ได้แต่ไม่ปกติแหละ
ค่ะ ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมครับ อ่านี่คือสิ่งที่บอกว่าทุกอย่างเราเกิดจากธรรมชาติมันก็ต้องแก้ด้วยธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นสองสิ่งที่สำคัญที่อาจารย์เน้นในในหลักการดูบ้านตามหลักของตี่ลี่ฮวงจุ้ยนั่นก็คือมีสองสิ่งนั่นคือหลังคาแล้วก็ประตูบ้านซึ่งที่อาจารย์บอกว่าหลังคานี่เปรียบเสมือนศีรษะ
ใช่
ประตูบ้านนี่เปรียบเสมือนปาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งถ้าลองจินตนาการถ้าคนเราไม่มีศีรษะหรือถ้ามีศีรษะร่างกายทุกอย่างไม่มีปาก
อือฮึ
แค่นี้ก็อยู่ไม่ได้แล้ว
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องที่ผิดปกตินะคะแล้วเรื่องราวของฮวงจุ้ยพลิกชีวิตในวันนี้ค่ะอาจารย์มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งค่ะทางบ้านเขียนจดหมายมาว่ามีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของคนในครอบครัวที่คุยกันไม่รู้เรื่อง ซึ่งเตว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเลยหยิบยกจดหมายฉบับนี้มาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เพราะว่าหลายคนเนี่ย เหนื่อยกับงานนอกบ้านแล้วกลับมาบ้านก็อยากจะได้กำลังใจหรืออยากได้พูดคุยกันรู้เรื่องเหนื่อยกับงานนอกบ้านไม่พอมันเหนื่อยใจกับการพูดคุยกับคนในบ้านอีกโอ้โหแบบนี้ถึงขั้นท้อเลยนะคะอาจารย์
ใช่ครับจริงๆแล้วปัญหาทุกอย่างเนี่ยคุณเขียนแปลนมาให้เราคุณไม่ต้องบอกสาเหตุของปัญหามาก็ได้
ค่ะ
เรารู้ได้ด้วยตัวบ้าน เราดูด้วยตัวแปลนบ้านที่คุณเขียนมาถ้าคุณเขียนมาละเอียดนะคุณไม่ต้องบอกสาเหตุของปัญหาหรอกอย่างตอนนี้คุณบอกสาเหตุของปัญหาคุณมีปัญหาเรื่องภายในบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ อ่าถ้าให้อาจารย์เอาวิเคราะห์เลยเริ่มจากถ้าห้องนอนเนี่ยแสดงว่าเขานอนเป็นยังไงอยู่
เขาน่าจะนอนหันหัวออกหน้าบ้านคือคนต้องมี
ต้องมีคนใดคนหนึ่งล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้นอนขวางบ้านต้องมีหันหัวออกหน้าบ้าน
อืม ค่ะหรือถ้าเป็นคุณพ่อคุยกับคุณลูกไม่รู้เรื่องก็แสดงว่า
ก็ต้องดูว่าคุณพ่อหรือคุณลูกที่นอนหันหัวออกหน้าบ้าน
นะคะหรือถ้าลูกไม่เชื่อฟังก็แสดงว่าถ้าคุณผู้ชมที่ดูรายการเราเนี่ยจะต้องพอวิเคราะห์พอจะจับทางถูกไปตามเราแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ
นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแน่ในเบรกต่อไปนะคะว่า บุคคลท่านนี้ที่เขียนจดหมายมามีปัญหาความสัมพันธ์ของคนในบ้านที่คุยไม่รู้เรื่องเป็นผลมาจากฮวงจุ้ยหรือเปล่าและอีกหนึ่งข้อที่สำคัญก็คือเขามีปัญหาด้านสุขภาพค่ะ
อ่าฮะ
และเขาก็ว่าแน่ใจว่าเป็นผลมาจากฮวงจุ้ยเพราะได้ติดตามรายการเรามาเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวในวันนี้น่าสนใจและคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่มีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ของคนในบ้านต้องติดตามห้ามพลาดเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาปรับฮวงจุ้ยให้ถูกต้องกันค่ะ